ท่านผู้ชมเนาะ ได้จักเม็ดแล้ว
เอา สแปด
สิบแปดเมตรแล้ว อ๋อ สิบแปดเมตรแล้ว คุณดินทมว่า
เออขุดถม รถไถก็ยังล่มได้ลงนี่ได้
อ๋อเมื่อเมื่อกี้นี่บ่
มันอ่อนเด้ บ่อันนี้ยังบ่ทันได้ลงคันลงก็ยังลมได้มันอ่อนเด้
โอ้แม่นแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคือเก่าเนาะ อ่าตอนนี้ก็ยังเจาะน้ำเจาะในคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะอ่าเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าโดนพอสมควรพี่น้องเนาะพอดีว่ามื้อเช้านี้ก็ อ่า เจาะผิดหม้องแหน่มันก็ได้อ่าเสียเวลาไปหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่าวซีรีคาดว่าน่าสิอ่าเป็น อ่าดินแห่น่าสิได้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะดินแห่หลาย แล้วก็ ทำจั่งใดก็เจาะยากแน่เนาะเพราะว่าดินแห่หลายแหละถ้าเฮ็ดให้ อ่า โอเสียมเนาะมัน ขุดลงยากพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็รอลุ้นนำกันว่าทาง อ่าเพิ่นสิ เจาะ ได้จักเม็ดจักเม็ดพี่น้องเนาะใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งจากอ่าสถานการณ์เนาะยังเหลืออีก อ่าสามสี่ อ่าสามสี่ท่อนนี่ก็น่าสิโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวสิทางบ่าวสาลีสิถ่าย อ่าบรรยากาศเนาะตอนเพิ่นเจาะน้ำเจาะในพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดีโตพี่น้องเอ้ย อ่าฝนตกฝนรินลงมาแล้วพี่น้องเนาะอยู่อ่าหน้าบ้านเรือนชานของอ้ายสวนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปสพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพา อ่าพ่อแม่พี่น้องเข้าไปอ่ารับชมใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่ก็ อ่าคนเลิกเนาะ ได้จักเมตรแล้ว
เอา เอาแปด
สิบแปดเมตรแล้ว อ๋อ สิบแปดเมตรเลย เอาเอาเรารุ่นนำกันนะพี่น้องเด้อเนาะแต่สิเข้าไป อ่าหาทางอ้ายแล้วก่อนเนาะ ไปมาถมเนาะอ่าอ่าหม้องที่ว่า เอ่อเอ่อ
นี่มันไกลกว่าสิบ่ได้เป็นมา
คุณดินถมบ่อ้าย
เออพุทธม
ไกลเฮาก็
รถไถก็ยังล่มได้ลงนี่ได้
อ๋อเมื่อเมื่อกี้นี่บ่
มันอ่อนเด้ บ่อันนี้ยังบ่ทันได้ลงคันลงก็ยังลมนะมันอ่อนเด้
โอ้แม่นแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ไปพุ่นไกลอยู่ไกลอยู่
อ่าเด้อ อ่าก็ได้ยี่สิบแปดเมตรพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไม่ได้ยินได้ครับเดียว
เจาะน้ำ บ่อนเดียวได้สองบ่อ
<laughs> เจ้าบ่ได้ได้สองบ่
<laughs> โดย
สร้างให้สอง
อืม
ได้จากกอกจากเครื่องได้ต่อไป บัดนั้นนองบกงามนั่น นี่พืชแล้วกับว่ายังไงพืชแล้วอยู่บ่กันนะ
ปั๊บ
เอาแล้วไปเติมไปเติมไปกัน โอ้ยครับเป็นหยัง ได้อยู่เด้นี่ก็ไปใช้ไปเลี้ยงใช้เอาเนาะ
เออ เพิ่นงอหย่มบ่
รุ่นเบิ่งมาเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วก็ เออเป็นอะไรแต่เงินใจค่าเพิ่นแล้วก็เฮาจะกลับมา
อืม
แล้วก็ เพิ่นเป่า ว่าน้ำจะหน่อยจะได้
หน่อยเนาะให้ทางน้องๆเพิ่นก่อนเนาะ สบายดีล่ะ
สบายดี
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ กินแล้วบ่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
<laughs> กินแล้วกินข้าวกับหยัง ฮะ
กินข้าวกับปลา
กินข้าวกับปลา
โดย
อ๋อ เออๆๆ <laughs> ยังเขินบ่ เป็นไดยังอายบ่ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะอาๆให้น้องๆเพิ่นนั่งเล่นซะก่อนพี่น้องเนาะเพิ่น อ่าอาจสิเขินอายเนาะอ่าทางน้องๆผู้อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็นอนพี่น้องเอ้ย อ่า
ไปเลย
อ่าบรรยากาศพี่น้องเนาะฝนตกฝนลิ้นเมื่อกี้นี่ก็ได้
เนาะ อ่าไม่ได้เท่าไหร่เนาะ
อ่าพบกันลึกกระทึกอยู่พี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันชอบไปมาแต่โยกได้ไว้นี่ก็เพื่ออ่าอยากได้ท่อวัดไปได้ใดมันก็ได้
ปันสมัย
ไปลง
ไอ้พวกใหม่ยากอีก
เออได้จอใหม่อีกเสียเงินหลายเทื่ออีก
เฮ็ดหลายเทื่อ
อันนี้แล้ว แล้วเลย
แล้วเลย <laughs>
จักเที่ยวแล้วฝนน้ำมื้อนี้
เจ้าเดียว
เก้าเที่ยวนานเจ้าว่าว่าสิบสองมันคุยมันกลัวเลยเนาะ
เก้า
ว่า เอา
ไปเบิ้งเทื่อเทื่อสอง
สิบแปดแล้ว
เออแปดแปด
เออ
สิบแปดปุ้ยแล้ว
สิบแปดคุยแล้ว
เทื่อสองเนาะ
แม่น
เอาเออเก้าคุยเนาะ
ย่านที่สองตะกี้ย่านเจ้าว่าคุยตัวใหญ่นี่ไปยัก
อุ้ยตัวนี้มัน ลายกว่านะ
มันใหญ่กว่าแล้วตัวนี้
เอาว่าแล้ว
คุยตัวนี้มันใหญ่เนาะ
<laughs>
แม่น แล้วมันน้อยมันยาว
อืม
แรก ไปเลย
จมดินเนาะ
ยังบาดในกูน่ะทั้งนั้น
อ๋อรถถีบบ่นะ
อ๋อเนาะ เอาเดินทางเดินทางดู
เออ เพื่อนเพิ่นแบบนี้ว่ามัน
เป็นแกงได้มาให้อ้ายเนาะ
อ่า
รถใหญ่
มี
เอาวันนี้จัก
อ้ายไป
มีถอกมีทางอีกเนาะ
ฮะ
ว่าจะได้คือมานแท้
ว่ารถเจ้าเขาได้ในลมไม่ได้
เหยียบเหยียบขี้ควาย
ว่าจะได้งัวคือว่ามาค่ายในนี่เนาะแท้เนาะ
เออเนาะ จะว่าข้อยสิถูกเลขบ่จักว่า เนาะ
โอ้
<laughs>
ข่าวดีอย่างนี้อ้ายคือ
ว่า นั่น
อ่าโหลดมาแล้วเราบ่กล้าเข้ามามื้อนี้เนาะย้านค่ายคือวานนี่
ต่อมาก็ค่ายรถแล้วทางคนแหลกคนลำใจรถแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี่ก็ฮอตเลยของเราวานนี่
ครับพี่น้องเนาะของเรา
อ่าเด้อ
อย่างนี้ไป
ง่าย
<laughs>
ง่าย
ไปอ่ะ
ไอ้ของเรา
โอ้ยอายนะ
<laughs>
ตอนนี้
แรก
ยังเจาะอยู่เนาะ
อืม
แรงบ่ได้โอ้ยเฮาอ่ะ
เขาว่าตัวใดบ่ผิดขอโทษขออภัยนะบ่าวเด้อ
เป็นหยัง
บ่รักใจก็ได้เอากับคนบ้านนอก
ตื่นเต้นเนาะ
คนบ้านนอกคน
แล้วคนคนบ่เคย
คนบ่เคยเว้าคนชนบทบ้านนอก
เออ อยู่อะไรก็อยู่ไปตามแบบสภาพก็คือเฮาเนาะ
โดย เว้า
โดย
ไปและ
เออ ผิดๆถูกๆก็บ่ว่ากันเนาะเออ
โดย ขออภัยนำเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังไง เฮารู้จักว่าอ่ามันบ่ผิดบ่ถูกก็ขอโทษกันก่อนก็ถือว่าดีแล้วล่ะ เออแต่ว่าก็มีรุ่นอยู่แล้วบ่นี่ปะตาตาเบิ่งพี่น้องเนาะมีรุ่น มามื้อนี้ เอาบ่ได้ก็มีข่าวดีอย่างหนึงได้ก็เอาก็มาเอากับมื้อนี้เนาะ
เนาะ แม่น
เอ่อ
ถือว่าโชค
ต้นทับทั้งสองชั้นเลย
เราเรา
โชคใหญ่ล้นทัพมื้อนี้เนาะ
เราใส่ได้น้ำตาล
มันเกิดน้ำ
น้ำเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ผู้ใหญ่แน่
เนาะพอจะได้
หือ
นะ
มันเป็นดินทรายดินอย่างเนี้ยมันมาเกิดน้ำมันอยากบวมนะ
แม่นแม่นแม่น
สะดวกใส่เป็นสิบ
มันอมน้ำเด้
แม่น
มันอมน้ำ
ผมน้ำ
ดินมันอมน้ำ
สะดวกในใส่สิบสิบปีเศร้าเศร้าปีพุ่นแหละบ่าวเอ้ย
เออตลอดเลยนะไอ้ฮักดาวแล้วเด้อ
อืม
โดยโดย
เวลามันฮักมันหยังก็
โดย
ไม่เอาไม่ไปแง่ก่อนดงเด้อ อ่า
เออ
ญาติ
รักษาไว้นี่
ว่า เอ่อญาติมันนั่น อันนั้นบอกลูกนั่นแหละครับว่าเวลาสูบแล้วหยังก็บอกเพิ่นมันฮักกันนะ มันฮักกันว่ามันลงไปแล้วสูบบ่ได้อีกเด้
แม่นแหละ
เออก็เอาเอาไป
แม่น
เออ
คนในบ้านนี่แหละ
ร้อยมาแข่งมารุ่นนี่บ่บ่จะดิ
เออ
คนในบ้าน
อืม
อ๋อเป็นเจ็ดเลยบ่น่ะ
คนในบ้านนั่นแหละ
ฮะ
คนในบ้านทำผัก
เออ
ร้อยมาขายบ่
รู้จักกันบ่
เออพี่อ้ายพี่อ้ายคนในบ้าน
เอา
อ๋อ อืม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 
เอาเอาอีกร้อยมารุ่นบ่น่ะ
ว่ามาแข่งขันเนาะ
เอา เอารุ่นเจ็ดเลยเนาะ ช่วงนี้กำลังมาแห้งได้ช่วงนี้ได้โชคได้โชคอยู่ร้อยได้
แม่นบ่เอ็มร้อยนะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยที่เมืองชนมาที่เมืองว่าหรือเปล่า
ช่วงนี้ เออ
พี่อ้ายประมาณหรือเปล่า
เออ
เอามาขายบ่ เปิดห้างค้าบ่
มาอยู่เพื่อ
โอ
เพื่อนมัน้เปิดร้านค้า
เออเปิดห้างค้าพี่น้องเนาะ
โดยโดย
ว่ามาแก้ว่ามาแก้ลูกโชคเพื่อนว่าเออ
นี่
เอ็มร้อยปองบ่
เจ้าไล่น้ำมูอยู่บ่
บ่ได้
ยังบ่ไล่บ่
เฮ้ยยังบ่ได้อีกดิ
<laughs>
เอ้ยว่ะ
เจาะแล้วได้เสานี่ได้นี่เด้
ตอนนี้
เจาะละซ่องเตาะซ่องถอด
บ่ได้บ่
คือทางไม้นี่นะบะอันตะเบา
บ่ได้ ทางไม่
ใหญ่
ย่านต่อตัวนั้นแหละข่อยว่าย่านตัวนั้น
ทางไม่
ต่อต่อตัวนั้น
ต่อไม้ ใหญ่ซ้ำซ้ำนี่แหละเลิก ประมาณเมตรปลาย
ถือว่าอยู่เลิกเลิกเติบเนาะ
โดย
อืม
ตามในห้องโทรลงบ่ได้เนาะ
เลยง่าย
ต่อมันเจือนลงมาได้
แล้วลงให้จักเม็ด
เพราะว่าเช้าเช้าเช้าไป
บ่ได้นะ
ได้ยังไง
ฮะ
ตามไปบ่ได้
ว่าแต่ว่าสิลง
ต่อไปแล้ว
เอาไป
ประมาณ สามสิบไปแล้วสิบปลาย
ตามไป ของ
เจ้า
เพียง
อืม
เจ้าเจ้า
อันนี้เลิกบ่
เจ้าเจ้าสี่
บ่ชมเป็นนูนบ่
เอายามแลงมันสิบ่ได้ยามนี้หันได้
อ๋อ
อ๋อต้องต้องโชว์สามสิบปลายเลย
ถ้าถ้าเพิ่นจะลงว่าสามสิบสามสิบปลายมันนะ
สามสิบปลายเมตรลงได้อยู่
ถ้าเพิ่นทอพุ่นแหล้ว
<laughs>
ว่ามันก็มีกำหนดเพิ่นอยู่เนาะสามสิบปลายว่าเนาะ
แม่น แม่น สามสิบปลายเมตร
เออเราเพิ่นทางลงแล้วมันมีก็มีกำหนดเพิ่นอยู่สามสิบ
แม่นแม่น
ตัว สามสิบ
บนบนในเขาเจ้าว่าบ่ได้ก็บ่ได้แล้วได้ ว่าบนมันแข็งแห้งอะนะ
อืม
ค่าจะทำยามแลง ยามแลง ยามนี้ได้
นะเรื่องเรื่องทางแท้เนี่ยยาม
อ๋อตัวนี้เอาคุยกับเพิ่นตั้งแต่นั้นแล้วเนาะ ว่าเพิ่นตั้ง
ทางทางเพื่อไว้เลย
ตั้งเพื่อไว้อยู่แล้ว
โดย จอเผื่อไว้เลย
เพราะว่าถ้าว่าหักหักทางได้สามพันเมตรนะ
อื
ทางได้สามพันเมตรคือกำลังคือมุ่งหน้าเขาสามสิบปลายเมตร
ม โดย
เออผู้นี้ผู้
สิบเมตร
หากทำ
เขา ยังพูดขึ้นอยู่
ทำที่นี่เพิ่นว่าได้
อย่างนี้ได้
สิบแปดเมตรแล้ว
เงินกระพูเลยอ่ะ
<laughs>
ทางทางตัวนี้มันถึงทางไหมเนาะ
โดยโดยคือทางไม้ <laughs>
ได้มีเพิ่นมาเลยบ่
ยังอยู่
ยัง
โดย
นั่นมันคือมันเจ้าไปก็ได้เลยก็
เด้อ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 
โดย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 
อ๋อขอบใจหลายๆที่มาช่วยนำ
โดยโดยโดย โดยโดย
ลานน้องลุงคอย
โดย
แม่นะพ่อไป
ว่าง่ายนะตัดหัวใจ
เออไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสิอ่าถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เก่งเขาได้รถไถนี่ก็เนาะไถนี่เบิดมื้อเบิดเว้นเลยดิ
เออ เพิ่มเพิ่มเนาะ
แน่นอนอะลี
มันก็แค่ในอากาศมันบ่ร้อนปานใด
ครึ้มเบิดมื้อ
อากาศมันอากาศมันแบบว่าเอ่อครึ้มๆอะนะ
มันบ่ทราบแดดคือเดือนสี่เดือนห้าเนาะ
อ่ามันบ่ใช่แบบเอาแดดปานใดเด้
ก็ก็บรรยากาศมันก็บดๆแหน่มื้อนี้เนาะครึ้มๆบดๆนะ
ไปลงเรื่อยๆนะไปเรื่อย
บ่บ่แล
ไปเรื่อย
ๆก็ได้สามเมตรแล้วอะนี่อีกสามนี่อีกสิบสองเมตร
ข้อยถามกี้นี่ยี่สิบแปดแล้วนะ
อ่าอีกอีกสามสี่ท่อนเนี่ยพอดีเบิดท่อนนี่พอดีเลยนี่เบิดท่อนนี่เพิ่นนี่
เนาะ
เออ
เบิดกำหนดของเพิ่นได้
เพิ่น
พอดีเบิ
น่ะเนาะ
เพิ่นกำหนดเพิ่นอยู่
ดอ่าพอดีเบิดพอดีแม่นพอดีเลย
อ่
แม่นๆๆ
เอาแล้วก็เพิ่นมีกำหนดเพิ่นอยู่เด้แต่ว่าเอาลงลึกหลายก็มันเทเครื่องบ่ได้บาดนี้
า แม่น
มันต้องคำว่าอยากได้เลิกก็ดีนะแม่นเครื่องล้ม
<laughs>
เออบ่ได้บัดนี้มันเครื่องคนละแบบเลยบาดนี้
อา
แม่น
เอาว่าลงมันดันอย่างเดียวเลยเนาะ
แม่น
ก็เป็นตามกำหนดเพิ่นแหละเนาะ
ใครแต่ว่ามันครึ้มมาซื่อมื้อนี้เนาะ
อ่า
แปลว่าฝนบ่ได้ตกคำแบบว่าฝนตกฝนหยังนี่แฮ่งเต็ก
แม่น
พอดีแล้วผมบ่ตกเพิ่นครับทางมันก็บ่นั่นปานใด
แม่น
เออเพิ่นโอน
<laughs>
เคยเคยมีอยู่บ่แบบเจาะน้ำฝนตกห่ำนี่
ให้ อ่ายังอยู่ไหน
ยังอยู่บ่
เออ
<laughs>
เป็นจังหวัดอยู่
เออ
หรือว่าเจ้าเคยเจอแล้วบ่
ส่วนหลายมีแต่แลด
บ่บ่ยังบ่เคย
ส่วนหลายมีแต่แลดเลยบ่เวียง
มีแต่แดด
<laughs>
เพราะว่า
เนาะ
ช่วงคันปกติบ้านเฮาส่วนหลายก็ถ้าถ้าว่าบ่ดีดอกเพิ่นก็บ่เจาะได้ยามฝน
เอ
เนาะ
อ่าเพิ่นสิเจาะยามแล้งอ่ายามแล้งเฮาสิรู้เลยเด้
อ
แม่น
อ่ามันก็สิง่ายกว่ากันแม่นบ่ล่ะ
ๆยามยามฝนบ้านเฮาบางเทื่อว่าว่าอยู่ไสก็เจาะลงหม้องใดก็ย้านมีน้ำเนาะ
แม่นๆๆส่วนหลายบ้านเฮาสิบ่เจาะอันนี้เฮาก็มันเฮาก็ให้มันอันนี้ก็มันก็มีอยู่เด้แต่ว่ามันก็อยู่ในความเสี่ยงอยู่หั้นนะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ยามเบิ่งอยู่เด้มื้อเช้า
อ่าก็ยามยามอยู่เช้านี้เพิ่นยามมั้งบ่
เพิ่นหา ยาม ฮะ
ไปมาบ่ทัน
ยามอยู่
ยามบ่
แม่น
เพิ่นยามไปได้น่ะ
อ้าวเด็กสองอันไขว้กันน่ะเด้
เด็กสองอันนี่เด้
แม่น
เออบ่ได้ลองเบิ่งเนาะเฮาก็เนาะเห็นว่าเฮ็ดให้มันยากก็แถวนี้นะแต่สิมีน้ำอยู่
เออ
เออ เอ้า ถ้ามันมีมันสิเป็นหยังมันดูดลงบ่ มันติ่ง
หน่วยเข้าหากันเนาะ
โดย
เอาแม่นบ่
มันจะมีน้ำไอ้ยางทั้งหลายคือสิมีอยู่ยามนี่
เออ
ยามนี่มันอย่างมีเลยยามนี่น่ะ
<laughs>
แต่ขนาดเหยียบน้ำลึก
เราขุดคุมเสาเฮือนมื้อนั้นน่ะนะคุมเสายังมีน้ำเนาะ
เออมื้อนั้นมีน้ำเลยมื้อนั้น
แม่น
น้อยๆก็มีบ่
เออ
มันอมน้ำนี่เนาะ
อืม
ผมคิดว่าเว้ยเนาะ
บ่เห็นเลยมื้อนี้ สบุญเมื่อนะว่าสบุญ
ครับแล้ว
เออ เราบ่ได้เข้าไปในพุ่นเนาะ
คล้ายๆว่าเสียงมันหนังนุ่มเลยเนาะ เสียงว่าแบบว่าเอาหลังตั้มตั้มนะบ่เนาะ
เพราะว่า บ่
บ่ได้ถ่ายคลิปมาบ่
บ่ เป็นนำมันจัก
บ่จักกะ
จักนำแหละ
จักยันมาเนาะ
แม่นเป็นนำ
เออ
จักยันมาจักของไทยว่าง่ายซะ
จักแหละ
เออ
ไทยมันเสียงมันก็สิดี
เป็นนิ่ม ๆ เด้
แม่
เพราะว่าเขาว่าเครื่องรถใหญ่น่ะที่บ่ได้บ่หลังบึ้นบึ้นคือได
แม่ คาดการณ์ว่าแล้วนี่แม่นสิได้สร้างไม้สร้างหยังบ่หรือว่าแนวใด
ก็เบิ่งเบิ่งงบก่อนบ่เวียงเอ้ย
เออ
เบิ่งเบิ่งงบก่อนถ้าว่าเพราะว่างบเฮามันยังบ่มันยังบ่พอที่สิสร้างหั้นนะ
อ๋อ
เออก็เลยว่าเพราะว่า เพราะว่าตรงนี้มันก็ออกมาหลายเติบเลย เบิ่งก่อนว่าสิได้หยังเฮาก็ยังคือแบบว่าแล้วก็ว่ามี ถ้าว่ามีผู้ใดมีสมทบหยังก็มาแจ้งกันนั่นนะก็พอได้สมทบกันผู้ละเล็กผู้น้อยไปนะ
โดย
แบบสมทบกันเนาะ
เออ
อ่า ไคกว่า
หลายคนก็ ช่วยกันไปหั้นนะ
แม่นเนาะ
โดย
นี่มันหนัก เนาะเพื่อสิได้หรอกเนาะ
แม่นน่ะนะเฮือนหลังหนึงใช้งบประมาณหลาย
บ่ ใช้
เออ
แพงบ่จะไปถามไม้แถวนี่
เรือน
แต่ว่ามีแต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ไม้ก็ถือว่ามีค่าสร้างก็ได้เออค่าสร้างมาเพิ่มกันก็ได้พอได้ให้ค่าสร้างพอหลักๆหั้นนะ
ตอนนี้ ค่าสร้างมีแล้วหมื่นห้าเนาะ
เออแล้วก็ค่าไม้เราก็ยังเบิ่งกันอีกเทื่อนึงบัดนี้นะ
อื ม
ครับไม้ได้หมื่นห้าแล้วตอนนี้น่ะ
ยังเหลืออีกหมื่นห้าเนาะ
อ่าแต่ว่ามีมาเพิ่มอีกหมื่นห้าก็เป็นสามหมื่นซี้นะ
อ๋อ
แต่ว่าผู้ใดมีหยังก็มามาแจ้งกันหั้นนะ
โดยโดย
โดยโดย
โดย
สมทบกันนั่นแหละ
สมทบกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ท่านใดอยาก
ก็ใช้เวลาได้พี่น้องเนาะ
สมทบก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเราก็กำลังเข้ามาเด้
แม่น
บางเทื่อบางท่านเพิ่นก็
ถือว่าไวได้นี่น่ะ
ไวเด้เนาะ
ถือว่าไวได้บ่แสนเอ้ย
<laughs> ไวสุดเด้เนาะ
ไวสุดได้นี่
<laughs>
เข้ามาปึ๊บมื้อมื้อสองมื้อก็ได้มีการ
เอาย้อนย้อนไปขึ้นเบิ่งคลิปเก่าก็ได้นี่
แม่น
<laughs> เออย้อนขึ้นเบิ่งคลิปเก่าที่ทำมาเมื่อนั้น
บ่พอสองอาทิตย์ซ้ำว่าง่ายๆซะ
โดย
อาทิตย์เดียวนึง
<laughs> เห็นว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วเนาะ
แม่น
<laughs>
ถือว่าไรถือว่านั่นอยู่
อ่าเปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่
ถือว่าไวอยู่ บางบ่อนน่ะ เขาอยู่เป็นเดือนเนาะ
แม่
เป็นเดือนหรือว่าเกือบสองเดือนเป็นปีก็ยังมีพี่น้องเอ้ย
เดือน อ่า แม่โอ้พากันไปเอาอย่างนี้เนาะ
คุณได้ยันไปเอา
มีแนวไหนเนาะ
มีแนวแหละ
เออ
ใช้สาผู้ผู้หนึ่งคือบ่เห็นปูนวด จอน้ำปูนวด
อ๋อแล้วเป็นหน้าเพิ่น
บ่น่า
อ๋อเพิ่น
เป็นคือแบบ
เป็น
มาจอบเบิ่งซื่อบ่
ว่าแม่เป็นผู้เป็นผู้รับรับงานแล้วก็ก็เอาไงเป็นเครื่องของเรา
อ๋อ
อันนี้อันนี้คือมืองานเราอ่ะนะ
ลูกน้องซะเนาะ
อ่า
อ๋อ
<laughs>
บ่คำบ่ย้ายเช้านี้ก็
เพราะว่าเขาเจาะหูใหญ่ลงไปเลยมันก็อาจใช้เวลาได้
บางทีอาจจะแล้วเด้ แม่น
ใช้เวลาได้หูใหญ่ลงไปเลยวะ
แม่น
<laughs> ก็คือเขาเจาะหูน้อยได้
โดย
ว่า
เออ
ได้ย้ายบ่อนนี่เด้มื้อเช้า
เออ
ได้ย้ายบ่อนน่ะมัน อันนั้นเนาะ
แม่น
มันบ่คือเอา ตั้งลงไปอันนี้เพื่อจะตั้งรถไล่อีกบัด
มันต้องใช้เวลาอีกเนาะ
แม่น
อ๋อนี่มันมันเรื่องขี่ควายนะขึ้นมาน่ะไม่ธรรมดาเลย
แม่นนั่นแหละ
โอ้มันก็หลายเลยมั้งเนาะ
เต็มกองเข่งติ
เออ
<laughs>
ควายมันเลยสิแม่มันเป็นงูใหญ่ลงไปเลยเนาะ
อา
แม่น
ควายมันก็หลายหมดแหละ <laughs>
แม่นๆ
ผู้ผู้ใหญ่แบบว่าใส่ไหลแล้วทางโมเมนต์ตัวนี้ได้ลดมันก็สิลดลดตัวนี้ลงมาอีก ทางโมเมนต์โมเมนต์เสียบตัวนี้ มันลดลงมาอีกอีกระดับหนึงสินะ
อืม
อันนั้น
แต่ว่าผู้ผู้ลงก็วันว่า อ่าใดเลยนะ มาซับนี่แหละครับ ไหลเข้ากับมาซับแขนนี่เนาะ
สำแขน
แม่นแม่น
แม่น
นี่มาซับคุซับไม้ที่นี่
แม่น เดี๋ยว โอ้ เยี่ยมยอดมากว่าว่าอยู่บ่อนไหนเบิดมือเนาะ มีแบบว่า
นะครับ
มือมือละหน่วยนะว่าแม่
อ่า
มือละหน่วยเนาะเรื่องเจาะน้ำเพราะว่าจอนี่ก็แล้วแล้ว
มื้อละหน่วยเลยเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ
เครื่องเทนะบ่
เอาซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะทางบ่าวชาลีก็ถ่ายบรรยากาศเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะรับชมนำกัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วเนาะสำบายดีเด้อสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ